ฝึกการอ่านภาษาไทยบทที่หนึ่ง กฎหมาย กตัญญู กบในกะลาครอบ กบเลือกนาย กรณี กรรโชก กัน กรรม กรรมสิทธิ์ กร่อน กระจัดกระจาย กระเช้า กระโชก กระเซอะกระเซิง กระดาษ กระโดน กระต่ายตื่นตูม กระตุก กระทั่ง กระทาย กระทิง กระแทก กระเปาะ กระเพื่อม กระสวย